ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมรายการ Vania Game Review วันนี้อยู่กับเกม Battlefield V กันอีกแล้ว และวันนี้ผมจะมาทำอะไรที่มัน hardcore hardcore ซึ่งก็คือ หาห้อง hardcore เล่นนะครับ แต่เอามาตรง filter filter ของ Battlefield V เนี่ยมัน มันไม่มีให้เราเลือกไงว่าจะเอาห้อง damage เท่าไหร่ขึ้นมา คำว่า hardcore ของเกมนี้คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ อ่าเอาจริงมัน มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะครับคำว่า hardcore แต่ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเขาแม่งเปิดหมดทุกอย่างนะครับ ก็ ความจริงแล้ว hardcore มันต้องปิด minimap ปิด ทรี ดี Spot ปิดทุกอย่างที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ปิดแม้แต่กระทั่ง ยู ไอ ที่บอกอาจจะปิดแม้กระทั่ง ยู ไอ ที่บอกกับจำนวนกระสุนในแม็กเราอะ แล้วก็ปิด auto reload ด้วยอะ แต่ไม่รู้สิผม แล้วก็เปิด Friendly Fire อะแต่ชาวบ้านเขาไปเล่นกันโหดร้ายขนาดนั้นนะครับ ปัญหาคือหอหาห้องยากมาก ไม่มีห้องไหนเป็น hardcore เลย ขอ ping น้อยๆด้วยได้ไหมผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ปืนลูกรักกระบอกนี้แม่งเวลาไปอยู่ใน hardcore มันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับ ยอมเล่น Conquest ก็ได้ เซิร์ฟออสเตรเลียซะด้วย มา ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงเงียบนะครับ ก็ ไม่มี minimap ซะด้วย สมาธิต้องเต็มจริงๆอ่ะ ไม่มี ทรี ดี Spot ด้วยถ้าที่ผมดู เออ หวนคืนสู่ hardcore ละทิ้งความเป็น casual หวนคืนสู่ hardcore ใครเป็นคนเริ่มเล่นมุกนี้วะ ผมผมว่า Friendly Fire ชัวร์เลย เป็นงูฉกกูตายไปแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยไม่นะ ไม่มี kill cam Medic เอ่อเพื่อนเห็นอยู่เว้ย ไม่ดีแล้ว พระเจ้าช่วยกล้วยตาก ดูนั่นสิ ไม่ มึงยิงอะไร มึงยิงอะไร เพื่อนไม่ใช่เหรอเนี่ย มันต้องไม่ใช่คนเดียวเชื่อกูสิ
Hello there.
นี่แหละทำไมกูถึงไม่อยากเล่น hardcore พระ อ๋อ มันต้องเกิดตรงนั้นสินะแม่ง ไม่มี ทรี ดี Spot แล้วก็ดีนะมันมี indicator ระเบิดให้กูเห็นอยู่ แบบนี้กูได้ตายแน่ๆลบ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยตากช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย ทำไมผมได้ยินเสียงคนวิ่งมาหากูวะ กูได้ยินเสียงอ่ะกูได้ยินมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โอ้โอ้ อ้า อันนี้สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแม่งแทบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะไรกันเลยทีเดียวหวัดดีครับ ไอ้พวกเล่นสไนมันก็สบายใช่ยิงตัวก็ตายละ มันได้ยินได้ยินผมได้ยินเสียง ฟัง สตูกาก็ดังเหลือเกิน โอ้ ไม่ ไม่ไม่กูต้องรอดไม่กูเข้าเอ้ยอยากได้หมอมากตอนนี้ ไม่ฮิวเองด้วยนะ Hardcore จริงๆ เอ้ย กูโดนเหี้ยอะไรก็ได้ตอนนี้กูตายเลยอะทันทีด้วย ยิงกด มัน spot แล้วมันก็เอ้ยมันขึ้นว่ะ มันมี ทรี ดี spot เว้ยเอ้ยอย่างน้อยเราก็รู้มันมี พยาบาลกูหายไปไหนอะเนี่ยใครบึ้ม เอาคืนมา เอาคืนมาเลย กูเป็นหัวสควอตอีกแล้วเหรอ สั่งเองก็ได้ พระเจ้าช่วยกล้วยตากดีนะกูหันหลังมา ไม่งั้นล่ะ ตาย โอ้ ไม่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 น่ารักเลย โอ้ยเฮียมันใช้ปืนพกเอเป็นลูกโม่ด้วยนั่นน่ะนัดเดียวตายระยะนั้นน่ะ โอ้ ไม่มีพยาบาลติดตัวด้วย Hardcore จริงอะไรจริงวะร่องนี้กูยอมเลยมึง ไหนไหนไหนทางไหนอ่าฮะกูเจอแล้วไอ้แค่สาเหตุ โอ้ ไอ้ฮัตสันมันหายไปไหน อะกูเกิดที่เพื่อนทำไมเนี่ย เดินไปทางไหนก็ต้องระวังรอบทิศเลยนะครับเครื่องบินก็จะฆ่ากูเอาฆ่ากูเอาเนี่ยสตูก้าด้วยมั้ย อ่ะอ่ะอ่าเสียง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหมเคลียร์เคลียร์จริงเปล่า Spitfire นะแม่งนี้น่าจะ Spitfire กูเดาว่าไป Spitfire ไว้ก่อน ไม่ดิกูอยู่กูอยู่อังกฤษนี่หว่าแสดงว่าเมื่อกี้สตูก้าถูกแล้ว สปิต Spitfire จะมาทิ้งระเบิดใส่กูทำไมล่ะใช่ไหมเออไอ้เหี้ย นั่นไงแม่งเอาละเวรละไอ้เหี้ยเพื่อนกูจะเป็นไปโลกหน้า โอ้ what the fuck มันอยู่ตรงไหน ใครก็ได้บอกกูทีว่าไอ้เชี่ยส้นตีนนี่อยู่ตรงไหน ไม่สามารถหาเจอได้จริงๆเออโหโอ้ไม่กลัวตายเลยนะมึง มึงอยู่ไหน ทำไมมึงมีหลายคนจังเลยไล่ยิงกูเนี่ย เข้าจุดปิดก่อน มุมปิดแล้วสบายใจขึ้นเยอะ พระเจ้าช่วยกล้วยตากอืม หมอสักคนแถวนี้มีไหมไม่มีเลยเหรอเพื่อนกูเต็มเลยนะเนี่ย ไม่มีใครเป็นหมอเลยสักคนนะ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าชีวิตมันลำบากอย่างวะ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ย โอ้ยกูไม่ยอมแพ้ ต่อให้ผมเห็นตัวมันเท่านั้นแหละตายแน่นอนมั่นใจครับประกัน อืม แล้วไอ้ควยไหนมาไล่ยิงกูเนี่ย เดี๋ยวกูได้ตายก็เพราะช่วยมึงเลยแหละอะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
กูว่าแล้วโอ้ โอ้ไม่โอ้ โอ้ยเฮียจะบุกจะอะไรเนี่ยแม่งลำบากเนาะ เห็นปะเห็นเรดิโอไหมเรดิโอไหม spawn beacon โอ้ยอีกนัดเดียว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  โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ย ระยะนั้นมันก็ยิงนัดเดียวตายนะครับ ยัดแม่ มึงดูดิเฮ้ยสองนัดว่ะ แสดงว่า damage มัน drop เยอะ จะทำยังไงกับแม่งดีเนี่ย หรือว่ากูต้องใช้ปืนนั้น เอ จี เอ็ม สแลช สี่สิบสอง มันมีอันนั้นไหมบาลาด โอ้โหไม่มีใครกล้าเดินไปเลยครับจังหวะนี้ วิ่งกันโอ้โอ้กูจะยิงเพื่อนตัวเองตายห่า อืม เฉียดหัวไปนิดเดียว ใครวะใครวะ ไม่เชื่อแม่งมองไม่เห็นอะ แม่งเปลี่ยนโลกของ Battlefield กูไปเลยนะเนี่ย ตรงนี้มันมีคนอาจจะมีพวกเหี้ยซุ่มเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ โอ้ ยังได้ทำอะไรก็ได้เหี้ยนี้เว้ย หวัดดี เจอมึงแล้วเอ้ยเชี่ยไม่ตาย What the fuck กระสุนกูวิ่งเข้าทีมากหมดเลย โอ้หวัดดีชอบเล่นนักใช่ไหมไอ้เชี่ยคอมมานโดคาบายน่ะ เอ้ย เอ้ย วู้ โอ้โหมึงจะเอากูตายเลยอ๋อโอ้ย กูเพิ่งเกิดเลือดกูหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง อะไรวะเนี่ย เอาดีแทนก็ได้เว้ย ต้องโผล่หน้าตรงนี้สิถ้ามึงจะโผล่ ใต้ตีนกูวะ เสียงนี่เหมือนเลยโอ้ มีหมอไหม เออมีหมอเออ Take cover take cover ไอ้เชี่ยแม่ง วิ่งมั่วไม่ได้เลย บนหัวเรามี จ่าเอ๋จ่าเอ๋แน่ มันไง ขึ้นปืนรอเลยเฮีย โอ้โหโอ้ เอ้ยหมอขอบคุณครับผมนี่ thank you ไปทีนึงนี่ มัว thank you เดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีพวกเคี้ยโผล่ดิ โผล่ละโผล่ละโผล่ละ หัวเชี่ยหัวนัดเดียวแปดสิบกูไม่แปลกใจเลย อะไรวะ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จี หก พ่อมึง เยี่ยม ไม่ได้ thank you ไล อย่าตัดหน้าปืนกูสิแหมอยากตายเลยไง โผล่มาแบบนี้ เอาดิไปแทน
Ammunition, take it.
อะไรวะ ช่วยกูช่วยกู
I'm wounded. Medic.
ดีแม่งจะเสียละ โอ้ยเฮียแม่ง เดือบดีเดือบดี
Defend the objective.
โอ้โหอืมไอ้เฮียเอ้ย เพื่อนกูนอนหมดเลย เพื่อนกูนอนหมดทุกคนเลย ถ้ากูช่วยมึงทำไงอ่ะ ขอกูฆ่าไอ้เฮียได้ก่อนได้ไหมเอ้ยตายแล้วเว้ยมันไปแล้ว มันไม่ไปแล้วมันกลับมาแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย คือแม่งเล่น Battlefield ในโหมด Hardcore มันให้คนละ feel เลยนะครับมันแบบ เราต้องระวังตัวแบบ เยอะมาก เขาเรียกว่า situational ไอ้ situational awareness นะครับการระวังตัวตามสถานการณ์ ดูแม่ง โอ้ยเฮียนะครับเหลือแต่ C แล้วทีนี้ เราก็จะพึ่ง เราเอาแต้มตรงเดฟก่อนแล้วค่อยสั่งบุก
Come on, capture the objective.
นรกแตกจริงๆอ่ะห้อง hardcore นี่นรกแตกนะครับ เอ้เฮ้วู้สวัสดีครับจ๊ะเอ๋พอดีเลยเว้ย ไอเชี่ยเกิดมัน ไอเชี่ยเกิดมัน เกิดคู่เหรอเกิดคู่เหรอเออชุบทำไม มึงชุบทำไมโอ๊ย จี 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 โอ้ ทำไมกูรู้สึกเหมือนเล่นเกมอื่นไม่ใช่ Battlefield วะ สกอร์ไม่ได้สวยอะไรกับเขาเลยไหม แต่ Time to Kill มันเร็วมากครับเร็วแบบเร็วจริงๆอ่ะ เรียกได้ว่า ทำให้ติดเลยเดี๋ยว เล่นไปนานๆจะติดนะครับ โหมด Hardcore เนี่ยผมว่าเพราะว่า time to kill มันแบบ โอ้ satisfy มาก satisfy แปลว่าพึงพอใจนะครับแบบมันสะใจมากเลยเห็นความแบบยิงปั๊บเดียวก็ร่วงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ความโหดร้ายของโหมด Hardcore ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เฮ้ยนะครับ ขอตัวไปพักก่อนละ เจอกันคลิปหน้าครับ